การใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชตอนช่วงหน้าฝน โดยเฉพาะปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์ทุกชนิด เราใช้ได้เลยครับ เพราะว่าในช่วงหน้าฝนนะครับ ต้นพืชของเราจะเจริญเติบโตดี และติดดอกออกผลง่ายๆเลยครับ น้ำฝนจะทำให้ต้นพืชเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาและสดชื่นเลยครับ และเมื่อเราใส่ปุ๋ยชั้นเลิศไปที่โคนต้นพืชนะครับ เพียงแค่เราโรยปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์ไปที่โคนต้นพืชแบบนี้แล้วครับ เราไม่ต้องรดน้ำตามเลยครับ เพราะว่าน้ำฝนจะช่วยชะปุ๋ยชั้นเลิศให้ลงสู่พื้นดิน และต้นพืชจะได้รับปุ๋ยชั้นเลิศจากมูลสัตว์โดยตรงเลยครับ เราใส่เพียงครั้งเดียวนะครับ ปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์ จะมีอายุในการบำรุงต้นพืชอยู่ได้ 1-2 เดือนเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์นำมาบำรุงพืชผักภายในสวนของเรา ตอนช่วงหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้ปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพียงเราใช้มูลสัตว์นะครับ ที่ตากแห้งแล้วนำไปบำรุงต้นพืชตอนช่วงหน้าฝนได้เลยครับ ตอนช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ต้นพืชเราจะงามมากและติดดอกออกผลได้แบบง่ายๆเลยครับ ดูสิครับ อย่างต้นพริกเห็นไหมครับ ติดดอกและออกผลจำนวนมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ปุ๋ยชั้นเลิศโรยเข้าไปที่โคนต้นพืช เพื่อเพิ่มปริมาณของผลผลิตนะครับ เราโรยไว้แบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์จากปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์ เราใช้ได้เลยครับ ตอนช่วงหน้าฝนนะครับ เราไม่ต้องหมักหรือว่าทำอะไรเลยครับ เพียงเราโรยมูลสัตว์ไปที่โคนต้นพืชแบบนี้ก็ได้ผลแล้วครับ ได้ประโยชน์มากเลยครับ ไม่ต้องรดน้ำตามนะครับ ต้นพืชเราก็งามได้ในช่วงหน้าฝนนะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นนะครับ เราใช้ได้หมดเลยครับสำหรับมูลสัตว์ตากแห้ง ตากไว้นะครับ ประมาณ 7 วัน เราก็นำมาบำรุงต้นพืชให้งามได้เลยครับ ตอนช่วงหน้าฝนนะครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการใช้มูลสัตว์ตากแห้ง หรือปุ๋ยชั้นเลิศจากมูลสัตว์นะครับ ใช้ตอนช่วงหน้าฝน เราไม่ต้องหมักหรือทำอะไรเลยครับ เพียงเราโรยไปที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ ต้นพืชเราก็งามแล้วครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการแนะนำปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์นะครับนำมาโรยที่โคนต้นพืช ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในการทำการเกษตรจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับนำปุ๋ย หรือว่าในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ หรืออย่างอื่นๆนะครับ ผมจะนำเสนอและให้ทุกท่านได้ประโยชน์นะครับ ไม่ต้องรดน้ำตามเลยครับสำหรับปุ๋ยชั้นเลิศอย่างมูลสัตว์นะครับนำมาโรยที่โคนต้นพืชได้เลยครับ ได้ประโยชน์มากต้นพืชเราจะงามมากและติดดอกออกผลไวเลยครับ